ค่ะทุกคน วันนี้ยายดาวที่ อันมาเอาโจกจะเอาโจกไปใส่บ่อปลา โจกจะโจก อืมโจก ก็คือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าผักตบชวาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยว ไปเลยไปดูกันเลยจ้ะ นี่เลย เสียงมันรถอเดฟแทะ บ่อไปแล้ว แล้วก็ไปหาโจกมาใส่เรียบร้อยแล้ว
เย้
เอา
เราไปซื้อปลากันเถอะ
ต่อไปเราไปซื้อปลากันเลยเย้
เย้ ที่ไป
แล้วก็นิ้นธรรมดาบาทห้าสิบก็ตัวละบาท
ตอนนี้เรามาถึงปลาแล้ว
เห็นบ่ลูกหลาเบิ้งสิอุ้มให้เบิ้ง
อืม
เอ้า
อันนี้ปลาอะไรจ้ะ
อันนี้นิ้นมัน
นินหมัน
อืมนิ้นมันแบบแบบที่เขาเลี้ยงอยู่ตลาดนะคะที่ตัวใหญ่ๆนะแต่ว่าถ้านิ้นธรรมดาอยากให้มันแพกอ่ะแบบนี้อุ้ยขาเพิ่นหดเอาไว้มันยานตกมันยานตกมันตั้งใจเขาอุ้ม
เออเออที่ จ้ะจ้ะ เออ เออ <laughs> อันนี้อันนี้ปลานิลไม่ทำหมัน
จ้าปลานิ้นมาทำหมันจ้ะ
อืม
อันนี้ตัวละบาทห้าสิบ
อันนี้มันสามารถไปออกไข่ได้
ใช่
เออแพร่ได้
มันแพงอันนี้ตัวละบาทค่ะ
อืม อันนี้ปลาอะไรจ้ะนี่
อันนี้ว่าบ่มีค่ะอันนี้กับปลานิลธรรมดาเหมือนกันแต่ว่าตัวละบาท
บ่มี อันนี้ก็ปลานิลธรรมดา ตัวละบาท
แบบนี้เป็นปลานิลธรรมดาหมดนะคะ
อันไหนปลาดุก
ปลาดุกอยู่ข้างบนนู้นค่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างบน
อ๋อปลาดุกอยู่อันนู่น
นี่สีทองด้วย
อืม
เอาแล้วก็ให้อาหารยังไงเลยจ้ะ ให้อาหารยังไง
ให้อาหารกับเช้าเย็น
มาดูให้
เช้าเย็น
แต่ว่าถ้าว่าบ่อแล้วมีผักมีอะไรก็ให้แต่ตอนเย็นก็ได้
นี่ อันนี้
เพราะว่ามันกินพวกผักบุ้งพวก หญ้าพวกนี้อยู่ฝั่งบ่อขึ้นมาโชว์มากก็ได้ค่ะมันตายเพราะว่ามันกินเหยื่อเวลาเดียวอยู่ข้างหลังมัน
อืม
เออ
กินสองเวลา
อืม
เนี่ยค่ะตัวละบาทแปดสิบ
อืม
นี่มายืนนี่
นี่บาทแปดสิบ
ยืนทั้งผึ่งนี่ยืนทั้งผึ่งนี่
นี่ปลาดุก
เออ นั่น
ตัวละบาทแปดสิบ
เห็นบ่ป่า เห็นบ่ปลาดุกอ่ะ
อืม
เอ้า
ว้าวตัว
เออนี่ก็มีน้ำ
เขาเห็นอย่างแบบ
ใหญ่กว่านี้มีบ่จ้ะ
ฮะ
ใหญ่กว่านี้มีบ่
ไม่มีค่ะ
มีส่ำนี้เนาะ
มีแค่นี้แหละครูรับมานี่
มันสิหลอดบ่
อืม
ฮะ
จองเป็นละสามเดือนได้ค่อยได้ไปเอาเนี่ย
เนี่ย
อืม
บ่ได้อยู่สารคาม
อันอันปลาดุกนี่บ่ได้บ่ได้เพาะเอง
บ่ค่ะพวกพวกพวกปลานิ้นปลาสวายพวกนี้พ่อเองบ่ได้ค่ะพ่อได้แต่เออปลานิ้นน่ะพ่อได้ทับทิมพ่อได้
อืม อืม
ตะเพียนสวายปลาดุกพวกนี้พ่อบ่ได้ค่ะต้อง
จ้ะ
ลงไอ้พวกไอ้นั่น
โอ้ยหนูก็เป็น กระช่างป๋า
สามร้อยตัว
โอ้ เป็นตาเย็นดีแท้ อืม
ไหน
ฮะ
ปลาอะไรจ้ะ
<laughs>
ปลาอะไรนะ ปลานิ่น
ปลาสวาย
สวาย
เป็นตาเย็นแท้
ปลาปลาปลาหมอ
สนใจไหม
เป็นตาเย็นแท้จ้าอันนั้นปลาอะไรจ้า
สนใจก็เอาไปตั้งเลย
เพิ่นเพิ่นเลี้ยงเพิ่น
อันนั้นปลาอะไรนั่น
มีที่ให้
ปลาดุก
เพิ่นกับแบ่งปันไปเลี้ยง
สองร้อยตัวกับ
สามร้อยคูณ
สามร้อยหกสิบ
คูณหนึ่งจุดแปด
สาม บอสองร้อยตัวสามร้อยหกสิบสามร้อยตัวกับสี่ร้อย
เออ แปดสิบ
เออ
สี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยห้าร้อยพอดีแหละ
แถมให้ได้เด้อจ้า
โอนมาโลดห้าร้อยแล้วนะ
โอนมาโหลดหาร้อย
แถมให้ได้เด้อ
มาเองแหละไปทางนี้
มาเดินเลย
เพื่อเธอ
อือฮึ
เอาก้อนมากินแล้วก็ อีก
เอาห้าร้อยบาทมาสั่นวะ
ห้าร้อยบาทครับเดี๋ยวจะคอยคำนวณโต้แบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคำนวณตัวให้แต่หาร้อยบาท
โอเค
ว้าว
ฮะคำนวณตัว ฉันว่าจะคำนวณตัวให้
คือหาร้อยเงินเดี๋ยวเพิ่นก็คิดเป็นโต้เท่าไหร่
ว้าว
เออ นั่นแหละ
ว่า
มันบ่แม่นแนวเด้อ
ก็ไม่เห็นคนข้างหลังเนาะ
ไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นคนข้างหลัง
ครับ แล้วมาแล้ว
ปลามาแล้ว เราก็ต้อง
นี่
เอามาแช่ แช่น้ำที่เราจะปล่อย เพื่อให้ปรับ
ไม่ต้องล้างตรงนี้ล้าง
อุณหภูมิก่อน
ต่างแม่
โจกอ่ะ
สัก
แล้วให้มันเกิดธรรมชาติ
เอือธรรมชาติเอาลงเลย
ให้มันเกิดธรรมชาติ มีดินมีดอนเอาลงโหลด
เอาลงเลยเบลอืมเดี๋ยวมันก็เป็นตะกอน อืม อืม นี่แหละธรรมชาติไม่ต้องไปล้างดอก อืม นี่แหละ โจกของแท้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โจกธรรมชาติ
ตามมา
อืม หลังจากที่อุณหภูมิ
ไปไถปลาเลย
ปรับอุณหภูมิเรียบร้อยเดี๋ยวปล่อยลงไปเลยค่ะ ปลาจำนวน
หัวอาหารก็ซื้อมาไว้แล้วนี่
ปลาจำนวน สามร้อยตัว อุ้ย ไม่ใช่ สองร้อยแปดสิบเนาะ ใช่ไหมเบล สองร้อยแปดสิบตัว
นะปล่อยทีนี้เออป้าปล่อย
อ่ะเป๋าปล่อย
มาจับนี่
จับ จับตูดยก
สาธุอย่าง
อุ้ย
สาธุ
ไหนล่ะตัวปลา
เออตัวป่า สาธุ
นั่นไง
ไปเลย
ว้าว
ไปเที่ยวเลย ไปเที่ยวเลย
โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ
เที่ยวเลย เที่ยวเลย